หนูไปอยู่กับคุณได้ไหมคะ
ไปอยู่กับผม นี่ หนูก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าผมเพิ่งรับตำแหน่งใหม่มา แล้วการที่ผมย้ายออกไปอยู่คอนโดเนี่ยเพราะว่าผมต้องการเลี้ยงข่าวที่วิเขามีชู้เอาไว้ ผมถึงกลับมาอยู่ที่บ้านไม่ได้ไง ถ้าผมพาผู้หญิงคนอื่นเข้าไปอยู่ในคอนโดด้วยเนี่ยแล้วมีคนเห็นเขาจะคิดยังไง
แล้วคุณจะให้หนูอยู่กับคุณวิทย์ไปถึงเมื่อไหร่อะคะ คุณเคยคิดจะพาหนูไปอยู่กับคุณบ้างไหมคะ
คิดสิ นี่ ผมคิดนะ แต่ หนูเชื่อผมนะ หนูอยู่ที่เนี่ย ดีที่สุดแล้ว อย่างน้อย หนูก็จะได้ปลอดภัยกับลุงกับป้าเขาจะมายุ่งวุ่นวายกับหนูไม่ได้ไง และอีกอย่างหนึ่ง หนูจะได้ช่วยผม คอยจับตาดูคุณวิไว้ ว่าเขาจะทำอะไรผมอีก